วันนี้เราจะมาคุยเรื่องแปดสิ่งที่คนจนทำแล้วคนรวยไม่ทำมีอะไรใช่ไหมคะ คนจนเนี่ยขายเวลา Kru Cherys หาวิธีการที่ขายผลงาน เช่น ขายสินค้าตัวเองให้ได้มากที่สุด ขายอะไรแล้วแต่ที่ได้เงินมากที่สุด ใช้เวลาน้อยที่สุด เวลาไว้ทำอะไรไว้ดูแลตัวเองและคนที่เรารัก อันนี้คีย์เลยว่าคนจนขายเวลาคนรวยขายผลงาน แล้วข้อที่สองคนจนเนี่ยเวลาถ้าเขาทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเขาจะโทษคนอื่น เช่นเศรษฐกิจไม่ดี รัฐบาลไม่ดี หรือนโยบายบริษัทไม่ดี โทษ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 ไปหมด ยกเว้นโทษตัวเอง แต่ถ้าเป็นคนรวยใช่ไหมคะ เวลาทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะมองที่ตัวเองเป็นหลัก ตรงนี้เนี่ยสำคัญไม่แพ้กัน ส่วนข้อที่สามเนี่ยเราชอบดูละครไหม เราติดซีรีส์ไหม หรือเราติดอะไรที่ทำให้เราเสียเวลาไหม ถ้าคนรวยเนี่ยเขาจะเอาเวลาที่เหลือเนี่ยไปใช้ในส่วนที่มีประโยชน์ เช่นการเรียนรู้ ถ้าตัว Kru Cherys เนี่ยตื่นมาเรื่องแรกเลยสิ่งที่ทำเนี่ยคือการเรียนรู้ Kru Cherys จะชอบอ่านหนังสือ ถ้าจะต้องเรียนในโซเชียลจะต้องโฟกัสเป็นเรื่องเป็นราว ไม่อย่างนั้นเนี่ยข่าวลบๆจะเด้งเด้งเด้งเข้ามา แล้วเราก็จะมีหลุดโฟกัส หลายๆคนเป็นต้องปรับตัวเอง เรื่องที่สี่เนี่ยคนจนเนี่ยชอบนินทาคนอื่น ถ้ามีใครคนหนึ่งว่าคนอื่นบ่อยๆ หรือนินทาคนอื่นบ่อยๆ เพื่อให้ตัวเองแลดูดีหรือเป็นคนดี แต่ถ้าฝั่งคนรวยไม่ใช่ ฝั่งคนรวยเขาจะชื่นชมคนที่ประสบความสำเร็จ เรื่องที่ห้าเนี่ยคนจนเนี่ยชอบเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเราจะคิดว่าอะไรรู้ไหมคะ เราจะคิดว่าสิ่งที่เราไม่ประสบความสำเร็จ เพราะเป็นดวงของเรา ไม่ใช่เป็นตัวเรา เราจะไม่ปรับตัว ฝั่งคนรวยเนี่ยเขาคิดว่าอะไรรู้ไหม หลักแห่งความเป็นจริง ทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย คือผลแห่งการกระทำนี่แหละ ข้อต่อไปเนี่ยคนจนจะเน้นประหยัด ประหยัดยังไงจะรวย ในเมื่อรายจ่ายมันมาแบบนี้ ต้องหารายได้เพิ่มค่ะ คุณต้องอยู่ฝั่งคนรวยเลยค่ะ ต้องหารายได้เพิ่มเท่านั้น ข้อนี้เด็ดมาก คนจนเนี่ยจะคิดไปวันวันหนึ่ง เมื่อก่อนทำงานรายวัน และหากินเป็นรายวัน ไม่มีการวางแผนเลยในชีวิต ถ้าเป็นคนรวยเขาจะวางแผนระยะยาว เขาวางแผนยันปลดเกษียณ ข้อที่แปดเนี่ยเคยไหม ที่ปู่ย่าตายายหรือพ่อแม่จะฝังเข้ามาในหัวเราว่าคนรวยเป็นคนชั่วร้าย คนรวยเนี่ยอาจจะรวยไม่ได้มาจากการทำหากิน หลายคนรวยด้วยตัวเอง รวยด้วยไม่ได้คดโกงเลย รู้ไหมว่าคนรวยเนี่ยนะ แต่เชื่อไหมว่าหลายคนอะรวยจากการทำมากินนะ เวลาเขารวยเนี่ยเขาสามารถเอาเงินมาช่วยคนในโลกนี้ได้เยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นแปดสิ่งนี้คุณเช็คเลยว่าคุณอยู่ฝั่งไหนเยอะสุด ถ้าคุณอยู่ฝั่งคนจนเยอะสุดแสดงว่าคุณจะจนแล้ว ถ้าคุณอยู่ฝั่งรวยเยอะสุดเป็นไงคะ แสดงว่าไม่นานคุณจะรวยแน่ๆ